เขาเรียกว่างานอะไรอ่ะ งานอะไรถึงได้รูปวาดวาดรูปเด็ก ปวดปะลูก
เอ็น เอ็นไม่ประกวด
ทำไมล่ะ
เอ็นทำไม่ทัน
แล้วมันมันมันจะมีรางวัลอะไร ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ก็ไปถึงหลักหนึ่งหมื่นได้อย่างมากก็ใบประกาศ
อ๋อก็โอเค
เอาไปใส่พอร์ตไงเขาเริ่มเก็บพอร์ตแล้ว
แล้วต้องภาพสีหรือภาพขาวดำเนี่ย
ขาวดำ
เออโอ้ดูบรรยากาศของโต๊ะโต๊ะวาดรูปของนางนะอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อ
สะอาดเลย ดูโต๊ะโต๊ะฉันซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ แบบแพงมาก นางเอามาใส่ข้าวของนางเป็น โอ้ อันนี้พ่อใคร
ตั้งใจเหรอไป
อันนี้ฉัน ใบแรกสามแปด สองห้าสามแปด ใบที่สอง
ไม่มีอะไร
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรียนสองครั้ง
ทำไมอ่ะ
เพราะอยากเรียนว่าง เรียนวันเสาร์วันอาทิตย์